สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาลองทดสอบขัน Full Moon นะคะ Full Moon ใบนี้เป็นขนาด 7.8 นิ้วนะคะเป็นขันสมาธิ Full Moon ที่มีขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบฟังเสียง Full Moon ใบนี้นะคะว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้นะคะเสียง Full Moon นี่คือเป็นเสียงเอกลักษณ์นะคะมากๆนะคะนั่นก็คือพลังของเสียงนะคะคลื่นพลังงานของเขาจะมีความหนักแน่นเสียงมีความกังวาน นี่ นะคะเสียงมีความกังวานเนื้อแน่นเสียงแน่นนะคะ คุณสมบัติของ Full Moon ของเขาเลยโอ้โหใบนี้นี่เรียกว่า แค่ แทบที่แค่ว่าจะนำไม้มาสัมผัสนะคะ เสียงบรรเลงของขันนะคะก็ร้องออกมาเป็นขันร้องเพลงที่ได้แบบว่า เสียงแบบ กังวานมาก นะคะ Full Moon มีเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะคะด้วยความที่ว่าขัน Full Moon เนี่ยเป็นขันที่มีคุณสมบัติพิเศษพิเศษตรงไหนก็คือตรงที่ว่า เขาจะเลือกฤกษ์ยามในเรื่องของการหล่อหลอมขันนะคะ Full Moon นะคะจะเลือกฤกษ์ในการทำขันตีขันก็คือช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงเพื่อรับพลังงานกับแสงจันทรานี่คือศาสตร์โบราณนะคะ นี่คือศาสตร์โบราณนะคะที่ใช้ทำขัน Full Moon โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเลยนะคะไม่แปลกใจตรงที่ว่า ศาสตร์โยคะนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำฝึก meditation ต่างๆตามที่ต่างๆสถาบันต่างๆเนี่ยเขาจะนิยมเลือก Full Moon ในการนำมาเป็นอุปกรณ์ในการตัวช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิมากเลยนะคะ เสียงดีมาก นี่คือแบบ แค่สัมผัสเลยนะคะใบนี้ 7.8 นิ้วนะคะกำลังดีนะคะเป็นขนาดที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองร่วมเล่นกับสายน้ำดูนะคะว่าสำหรับใบนี้นะคะเสียงจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกันค่ะ โอเคค่ะ เราได้เตรียม <coughs> น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมวลเหล่าบุพชาตินะคะอันนี้เป็นดอก เบญจมาศสีเหลือง น่าจะใช่นะคะถ้าผิดยังไงขออภัยนะคะแล้วก็รวมถึงแมกไม้นะคะ ใบเฟิร์นนี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเป็นสุนทรียะแห่งการร่วมขับขานกับ สายน้ำและมวลเหล่านะคะดอกไม้บุพชาติต่างๆนะคะเราจะมาร่วมเล่นนะคะ ขับขานกันลองดูนะคะระหว่างสายน้ำกับพลังงานของคลื่นเสียงจาก Full Moon เป็นอย่างไร Warm up warm up นะคะวิธีการก็คือก่อนที่เราจะเริ่มนะคะเราก็ต้องมีการเคาะก่อน warm up ก่อนนะคะจากนั้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสาธิตไปในตัวเลยแล้วกันวิธีการวนขันที่ดีนะคะคือเราต้องใช้วิธีการคือเอามือมากำตรงนี้นะคะเพื่อจะได้ให้น้ำหนักในการวนขันอันนี้คือกรณีที่เติมน้ำลงไปนะคะ ก็ ตีหนึ่ง warm up หนึ่งครั้งแล้วก็ จากนั้นก็วนเลยค่ะโอ้โห ดีมากเลย ไวมากสัมผัสที่ไวมากสำหรับขันใบนี้นะคะ ทุกๆครั้งเวลาเราวนล้อมขันนะคะความรู้สึกได้ถึงความสดชื่นชุ่มฉ่ำนะคะมันเป็นการร่วมเล่นท่วมทำนองร่วมผสานกับสายน้ำแล้วก็คลื่นพลังงานเสียงในระหว่างที่เรา วนขันร้องเพลงนี้ไปนะคะความรู้สึกถึงความคิด เรื่องความทุกข์ความกังวลต่างๆเราจะไม่ได้แบบรู้สึกตรงนั้นเลยเราจะมีใจที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราได้สัมผัสนะคะ เสียงที่เราได้รับรู้นะคะได้สัมผัสเนี่ยมันจะเป็นพลังงานเสียงที่ทำให้เกิดความสงบทำให้เกิดความสุขสายน้ำที่กระเซ็นผ่านในกายสังขารของฝ่ามือของเรานะคะมันเกิดความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะเรารับรู้ถึงความสัมผัสในระหว่างธาตุน้ำที่สัมผัสกับธาตุดินธาตุดินก็คือ มือของเราเนื้อหนังมังสาของเรานั่นเองนะคะมันก็จะมีความรู้สึกถึงความสุขนะคะ เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกว่าจะเป็นการหลั่งสารอะดรีนาลีนนะคะหลั่งสารแห่งความสุขขึ้นมานะคะ ดีมากนะคะสำหรับขันใบนี้นะคะอยู่ที่ 7.8 นิ้ว นี่ Full Moon นะคะใบนี้เป็นใบที่เพิ่งลองนำมาสาธิตยังไม่มีเจ้าของนะคะท่านใดที่สนใจต้องรีบเลยนะคะสำหรับใบนี้เดี๋ยวจะแจ้งราคาไว้อยู่ที่ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับการรีวิวของ 7.8 Full Moon ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวติดตาม Full Moon ในใบถัดไปนะคะในรอบหน้านะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ